สวัสดีครับผมพบช่อง DAVETOEROX อีกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ไปเช็ค Avatar Shop เพราะเพื่อนๆยุ่งกับ egg hunt ทำ map อย่างอื่นนะครับ เพื่อนๆลืม Avatar Shop ใช่ไหมเออ เพื่อนๆเข้ามาใน Avatar Shop เลยแล้วเพื่อนๆจะเจอนี่ EGGPHONE นั่นเองนะครับ ซึ่งคาดว่ามันน่าจะไว้ช่วยสำหรับภารกิจต่อๆไปของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ เป็นเหมือน challenge มันเหมือนอะไรว่างั้นเถอะตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ไข่ปล่อยจริง ๆ วันที่ 7 เมษายนนั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปดูเลยดีกว่านะครับ มันคือเจ้า EGGPHONE ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเพื่อนๆเพิ่งมาเจอช่องผมวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่แบบพอเพื่อนๆเจอของฟรีเนี่ยผมไม่ปล่อยเพื่อนๆพลาดแน่นอนนะครับ เพื่อนๆไม่มีทางพลาดนี่ไงเห็นไหมตรงนี้มันจะเขียน description ไว้เลยว่าเอาไว้ช่วยสำหรับ mission ต่อๆไปนั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไว้ทำอะไรแต่ว่าเราซื้อๆไปก่อนซื้อๆไปก่อนมันเป็นประเภท navigation นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ